หลวงพ่อครับหลวงพ่อพอทราบหรือยังครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่มากราบนมัสการหลวงพ่อเนี่ยท่านทักษิณเนี่ยติดโควิดนะครับ
อ๋อเพิ่งดูหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อแล้วหลวงพ่อได้มีการตรวจหรือยังครับ
ที่เราตรวจเราเสมอ ตรวจอยู่เรื่อย
อ๋อหลวงพ่อจะตรวจอยู่ตลอดใช่ไหมครับแล้ววันนี้ตรวจมาเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจวันนี้ยังไม่ได้ตรวจ
อ๋อแต่
เดี๋ยวอีก 2 วันก็ตรวจแต่รู้สึกสบายไม่มีมันไม่มีอาการอะไรที่เป็นเหมือนที่เคยเป็น เราเคยเป็นมา2 รอบ
อ๋อ อยากให้หลวงพ่อฝากถึงญาติโยมที่มาทำบุญหน่อยครับ
ญาติโยมวันนั้นก็มีคนไปล้อมไปโอบไปกอดหลายคนนะ ถ้าใคร ไม่มั่นใจยังไงก็ไปตรวจซะ ไปเช็คดูซะว่ามันมีอาการแบบนี้หรือเปล่าเป็นหรือไม่เป็น จะได้สบาย
เพราะปกติทางวัดนี่ก็มีการตรวจอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
พอก็ทำกันทางนั้นทำกัน2 รอบ3 รอบบางครั้งก็เอามาตรวจที่นี่บางครั้งก็ไปหาที่ เขามีที่ตรวจ
อยากให้ญาติโยมนี่สบายใจได้ใช่ไหมครับ
สบายใจได้ แต่สำหรับวันนั้นแต่ไม่รู้นะท่านไปหลายที่อ่ะ ไปโคราชก็คนล้อมเยอะ ก็ไม่รู้ละแต่ว่าที่นี่ มีบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่เพราะวันนั้นคนก็ไป ล้อมเยอะอ่ะ
อยากให้ท่านช่วย ฝากอวยพรท่านหน่อยครับ
ก็ขอให้ท่านหายเร็ว แล้วก็ปลอดภัย